ไม่ใช่แค่สื่อ แต่คือความน่าเชื่อถือ และนี่คือหัวใจหลักที่ NBT ยึดถือมาตลอด พรุ่งนี้เช้าชวนคุณผู้ชมมาฟังข่าวชาวบ้าน ในรายการข่าวยามเช้า เวลา หกนาฬิกาสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ